สวัสดีนะครับวันนี้พามาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณกันครับองค์นี้เป็นพระหลักหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสร้างกุฏิสงฆ์วัดสระแก้วปีพ.ศ. 2517 นะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับบล็อกประสบการณ์นะครับอ่ะนะฮะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมกันเลยดีกว่านะครับองค์นี้เป็นบล็อก5แตกวงเดือนนะครับบล็อกประสบการณ์บล็อก5แตกวงเดือนนะครับเห็นวงเดือนไหมครับด้านล่างเนี่ยนะฮะตรงบริเวณวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดเห็นไหมครับจะมีเส้นวงนะครับ อยู่บริเวณ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ตามตัวอักษรด้านล่างเลยนะครับเห็นไหมครับนี่คือบล็อกวงเดือนนะครับด้านหน้าด้านหลัง จะเป็น5แตกนะครับเป็น5แตกวงเดือนนั่นเองนะครับ องค์นี้ก็มาพร้อมเลี่ยมทองจากเจ้าของเก่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับผิวสวยนะครับองค์นี้ นี่ครับบล็อก5แตกนะครับ เลข5มีเส้นแตกขึ้นไปแบบนี้นะครับเป็นบล็อกประสบการณ์นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นหลักหลวงพ่อคูณนะครับยอดนิยมเลยนะครับเป็นเหรียญสร้างกุฏิสงฆ์วัดสระแก้วปี17ท่านใดที่มีแบบนี้นะครับหรือว่า อยากจะเช่านะครับก็ลองศึกษาดูนะครับลอง เลือกกันดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนพระเครื่องหลวงพ่อคูณเป็นเงินสดจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นนะครับแอดไลน์กันมานะครับที่ @sutsi นะครับ @sutsi ส่งรูปพร้อมราคานะครับ ส่วน ท่านใดที่จะเช่าพระเครื่องหลวงพ่อคูณก็ติดต่อมาได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ